สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้น้ำอ้อยก็มีมีดอิโต้นะคะทำจากเหล็กแหนบนะคะรถแลนโรเวอร์นะคะ แล้วก็มีปังตอทำจากเหล็กใบโรตารี่นะคะ รวมทั้งหมดวันนี้เจ็ดเล่มนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะจะเป็นอิโต้เนาะอิโต้นี่คือใช้งานหนักงานเบาได้เลยนะคะทำสวนทำไร่เข้าครัวก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบและรอคอยอยู่นะคะในวันนี้ราคาพิเศษเนาะโปรสิ้นเดือนนะคะหกร้อยห้าสิบบาทแล้วน้ำอ้อยจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยค่ะวันนี้นะคะเล่มที่หนึ่งสวยมากเลยใบยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะกว้างสองนิ้วสองหุนสันหนาเจ็ดมิลด้ามจับตรงนี้เป็นไม้แดงนะคะความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วเนาะสันคอเป็นสแตนเลสนะคะน้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ คมกริบเลยนะคะต่อไปเล่มที่สองนะคะใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะคะกว้างสองนิ้วครึ่งนะคะสันหนาแปดมิลด้ามจับตรงนี้เป็นไม้แดงนะคะหนักหกร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เล่มที่สองนะคะเล่มที่สองก็สวยนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงเนาะ อันนี้ราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับอิโต้นะคะ ต่อไปเล่มที่สามเล่มที่สามใบยาวสิบเอ็ดนิ้วสองหุนกว้างสองนิ้วครึ่งสันหนาเจ็ดมิลนะคะด้ามจับตรงนี้เป็นไม้รกฟ้าเนาะไม้รกฟ้าจะเป็นสีคล้ำๆนะคะอ่าแล้วก็หนักอยู่ที่หกร้อยห้าสิบกรัมสวยมากเลยค่ะคอสแตนเลสเนาะไม้รกฟ้าสวยเนาะมันสีเข้มมากเลยค่ะดูสิคะเล่มที่สามใครได้ไปนี่คือสวยมากดูความคมความสวยด้วยนะคะสวยมากเลยต่อไปเล่มที่สี่นะคะเล่มที่สี่ใบยาวสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะคะกว้างสองนิ้วครึ่งนะคะสันหนาเจ็ดมิลด้ามจับตรงนี้ก็เป็นไม้รกฟ้านะคะแล้วก็น้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมนะคะปลอกคอสแตนเลสนะคะใช้งานได้จริงนะดูสิคะสวยมากไม้รกฟ้ามันจะเป็นสีที่คล้ำมากเลยนะคะคล้ำแล้วก็สวยค่ะมันจะเข้าไปกับมีดเลยเนาะความสวยนะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่ห้านะคะใบยาวสิบเอ็ดนิ้วนะคะกว้างสองนิ้วครึ่งสันหนาเจ็ดมิลด้ามจับตรงนี้เป็นไม้แดงนะคะหนักหกร้อยกรัมค่ะสวยมากเลยค่ะใช้งานได้จริงด้วยเนาะ สวยงามเลยค่ะงานหนักงานเบาได้หมดเลยนะคะในราคาหกร้อยห้าสิบบาทน้ำอ้อยจัดส่งให้ฟรีนะคะต่อไปนะคะจะเป็นปังตอทำจากเหล็กใบโรตารี่นะคะวันนี้สวยจริงๆค่ะดูนะคะแล้วก็ปลอกคอคือสแตนเลสทุกเล่มเลยนะคะใบยาวอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะคะเล่มที่หกนะคะเก้านิ้วครึ่งกว้างสองนิ้วเจ็ดหุนสันหนาห้ามิลด้ามจับตรงนี้เป็นไม้แดงนะคะน้ำหนักหกร้อยกรัมนะคะปลอกคอสแตนเลสเนาะ ความยาวของด้ามหกนิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนักกำลังพอดีมือเลยค่ะเข้าครัวนี่คือแบบ พอดีเลยค่ะ สวยงามด้วยแล้วก็เข้าครัวก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะใครสนใจทักมาเลยนะคะเล่มที่เจ็ดใบยาวอยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้วเจ็ดหุน กว้าง สองจุดสอง นิ้วเจ็ดหุนเหมือนกันนะคะสันหนาหกมิลนะคะด้ามไม้แดงนะคะ ตรงนี้นะคะด้ามจับตรงนี้เป็นไม้แดงเนาะแล้วก็ความยาวจะอยู่ที่หกนิ้วครึ่งน้ำหนักหกร้อยกรัมนะคะ อันนี้ความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วเจ็ดหุนนะคะความยาวใบมีดนะคะเล่มเล่มนี้นะคะแต่เล่มเล่มแรกเมื่อกี้นี่คือเก้านิ้วครึ่งนะคะ มีสองเล่มเนาะ เล่มที่หกกับเล่มที่เจ็ดนะคะในราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทน้ำอ้อยจะส่งให้ฟรีนะคะปลายทางน้ำอ้อยก็ไม่บวกเพิ่มด้วยค่ะวันนี้นะคะสำหรับ โปรสิ้นเดือนนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจทักน้ำอ้อยมาได้นะคะเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สามได้เลยนะคะวันนี้นะคะน้ำอ้อยก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ